เรื่องสำคัญที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับเขาคืออะไรขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ คิงถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สี่ดาบพลังงานของคนธาตุลม ห้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สเตรนพลังงานของคนราศีสิงห์ สี่ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุน้ำนะคะ เข้มแข็งอดทน มีเหตุผล กล้าตัดสินใจ อยู่กับความเป็นจริง อยู่กับปัจจุบันนะคะ เป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี นิ่งเงียบ มี power ในตัวเอง หรือว่าจะทำงานอะไรเกี่ยวกับที่จะต้องควบคุมคนอื่น ควบคุมความคิดการตัดสินใจ หรือว่ามีอำนาจในการตัดสินใจก็ได้นะคะ มีปัญหา มีอุปสรรคอะไรเข้ามาให้ต้องแก้ไขตลอดเลย เวลาที่อยู่กับคนอื่นก็สามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ เวลาที่อยู่กับตัวเองก็เป็นคนที่เก็บกดคนหนึ่ง หรือว่าอาจจะเก็บซ่อนความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างไว้กับตัวเองนะคะ หากว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ มีคนที่รัก มีคนที่อยู่ในใจ มีคนที่คุณยอมให้กับเขาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ตอนนี้เหมือนมีปัญหา มีประเด็น มีเรื่องที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะ นิ่งเงียบ คุณยังไม่ง้อนะคะ คุณเลือกที่จะนิ่ง แต่ในใจก็คิดถึงเขา คิดถึงมากๆ รอคอยเมื่อไหร่เขาจะทักมาหานั่นเองนะคะ ไม่ทักไปแต่รอคอยให้เขาทักมานั่นเองนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้าง คนที่คุณจะต้องรู้เกี่ยวกับเขา เขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ The Fool พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม 10ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ เจ็ดดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ ห้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนโสด รักอิสระ หรือว่าชีวิตของเขาการตัดสินใจของเขาในตอนนี้ยังไม่นิ่ง อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาปิดบังคุณไว้ซ่อนคุณไว้เกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตของเขา เป็นคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วคุณรู้สึกสบายใจนะคะ ดูเหมือนเป็นคนที่อารมณ์ดี เป็นคนร่าเริง เป็นคนที่จริงใจ พูดเพราะ ตรงสเปคตรงใจ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ชอบให้คนเอาอกเอาใจ หรือว่าคนที่รู้ใจคุณ คุณจะรู้สึกดีด้วยมากๆ คนคนนี้เหมือนกับบุคลิกของเขาวิธีการพูดของเขาทำให้คุณรู้สึกอ่อนไหว มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณก็ได้ คุณรู้สึกดีกับเขา คุณชอบเขา เขาเองก็เหมือนกับมีใจให้กับคุณนะคะ แต่สถานะของเขาเหมือนเป็นคนโสดที่โสดไม่สนิท โสดมีพันธะ โสดมีเรื่องราวคาราคาซัง โสดมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ปิดคุณไว้ซ่อนคุณไว้เกี่ยวกับเรื่องราวในอดีต หรือว่าบอกคุณไม่หมดก็ได้นะคะ เรามาดูกันว่า เรื่องที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับเขาคืออะไรนะคะ เรื่องที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับเขาคืออะไร การ return คนรู้จัก คนคุ้นเคย เรื่องราวในอดีต คนคุ้นเคยในอดีตนะคะ สายใยบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความผูกพันในใจของเขานะคะ The Sun นะคะ ครอบครัว ความจริง เรื่องราวในอนาคตนะคะ รวมทั้งความสุขความสดใสด้วยนะคะ ตัวเลือกทางเลือกนะคะ ครอบครัว พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ ความใจเย็น ความตั้งใจ การวางแผน ความนิ่งนะคะ หากว่าคุณชอบใครอยู่ในตอนนี้ คุณรู้สึกดีกับเขา แต่ว่าอาจจะมีปัญหาบางประเด็นที่ทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้ โดยเฉพาะคนที่คุณชอบ เขามีพันธะอยู่ข้างหลัง มีเรื่องราวในอดีตที่เขาบอกคุณไม่หมด หรือว่าอาจจะเคยผ่านการมีคนรัก ผ่านการมีครอบครัวมาก่อน เรื่องสำคัญที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับเขา อาจจะเป็นภูมิหลัง เป็นคนในใจเขา คนที่มีพันธะเกี่ยวข้องสัญญากับเขา คนที่ยังตัดกันไม่ขาด หรือว่าครอบครัวของเขาที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ เขาอาจจะมีพันธะอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องรู้ให้ละเอียดเพื่อเอามาประกอบการตัดสินใจเพื่ออนาคตของคุณนั่นเอง คุณต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ชัดให้เคลียร์ก่อนที่จะตัดสินใจ ถึงการมีกันและการถึงการคบกันในอนาคตนะคะ ตัวเลือกที่จะมีเข้ามาในอนาคต หรือว่าสิ่งที่เขาจะต้องรับผิดชอบครอบครัวของเขา หรือว่าคุณอาจจะต้องปรึกษาครอบครัวของคุณด้วย อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะต้องเลิกคบ หรือว่าจะต้องคบ หรือว่าไปต่อหรือพัฒนาความสัมพันธ์ หากว่าคุณชอบใครบางคนที่โสดไม่สนิทนะคะ สิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือ ต้องรู้รายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับเขา พันธะทุกสิ่งทุกอย่าง การตัดใจ หรือว่าความรับผิดชอบที่เขาจะต้องมีต่อเรื่องราวเดิมๆ เรื่องราวเก่าๆ คนเก่าๆของเขา รวมทั้งอย่าใจร้อนด่วนตัดสินใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ หากไม่แน่ใจนะคะ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ หรือว่าคุณอาจจะเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาคนใกล้ตัวคนรอบตัวคนที่คุณไว้ใจวางใจด้วยนั่นเองนะคะ ไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ ค่อยเป็นค่อยไปให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นั่นเองนะคะ